EP 32 เกี่ยวข้าวจับหนูครับ
มันก่อนหา
มันก่อนหาอะไร
แปด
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 ดูขนาดต้นข้าวครับ ครับสูง สูงไหมครับท่วมหัวไหมครับ ดูนะครับ นั่งลงนะครับ ต่อไปจะเกี่ยวนาพ่อใหญ่คมนะครับ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 เวลา 10.45 นาทีนะครับ ข้าวปีนี้นะครับ ข้าวงามอยู่นะครับ สูงนะครับ รถเกี่ยวข้าวปีนี้หายากมากนะครับ รอคิวกันนานมาก คันนี้ก็รอประมาณ 3 วันนะครับ กว่าจะมาได้นะครับ จนข้าวแห้งกรอบหมดแล้ว น้ำหนักข้าวก็น่าจะหายไปเยอะนะครับ นานี้มีหนูนะครับ ต้องคอยมองว่ามีหนูวิ่งออกมาเมื่อไหร่ก็เสร็จเรานะครับ แต่ส่วนมาก คนเกี่ยวนะครับ จะเห็นก่อนนะครับ ส่วนมากรถเกี่ยวจะได้ก่อน ผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันวิ่งตอนไหนไม่รู้ รถเกี่ยวได้หนูไว้3ตัวแล้วครับ หนูพุก ผมยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ทีมงานก็รออยู่นะครับ ข้าวปีนี้งามนะครับ ข้าวงามมากเลย เม็ดก็สวย รวงก็โตนะครับ ต้นก็สูงนะครับ รถเกี่ยวก็ช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าข้าวมันงามนะครับ ก่อนเกี่ยวก็ต้องมอบข้าวนะครับ ไม่ให้มันติดคันนานะครับ จะได้เกี่ยวง่ายนะครับ ดูความสูงของต้นข้าวนะครับ สูงมากงามมากนะครับ ถึงคอเลยนะครับ เกือบท่วมหัวนะครับ อันนี้เกี่ยวไปรอบแรกนะครับ ดูต้นข้าวครับ สูงมากครับ แต่ไม่รู้ราคาข้าวจะเป็นยังไง จะสูงเหมือนต้นหรือเปล่า ต้องคอยดู เกี่ยวจริงก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แต่ว่ารอนานรอ3 วันแล้ว ฟางอย่างดีเลยครับ น่าเสียดายฟางนะครับ เอาไปให้วัวให้ควายกิน น่าจะดีนะครับ ปีนี้เกี่ยวใช้รถ5 คันเลยนะครับ นาละคันเลยนะครับ คันไหนมาก่อนเกี่ยวก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ข้าวรวงสีทอง เหลืองอลามนะครับ เต็มท้องทุ่งนะครับ กว่าจะถึงวันนี้นะครับก็ ใช้แรงกาย แรงเงินพอสมควรนะครับ กว่าจะ เห็นผลผลิต ออกมาขนาดนี้ นะครับ ก็อยู่ที่ฟ้าฝน โชคชะตาด้วย นะครับ อันนี้เกี่ยวเสร็จก็จะ เอาไปขายเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาจะต้องมาตากนะครับ ขายเปียกก็ราคายังดีอยู่ ก็คิดว่าไปขายเลยนะครับ ต้นข้าวบางจุดบางที่นะครับ ก็จะล้มนะครับ เพราะว่าต้นมันสูง ต้นมันงามนะครับ มันก็เลยล้มนะครับ ก็จะทำให้รถเกี่ยวเกี่ยว ลำบากนิดหนึ่งนะครับ กลัวตัด โดน รวงข้าวหล่นนะครับ ก็ต้อง ค่อยเกี่ยวช้าๆนะครับ ถึงจะดีนะครับ อันนี้อีกคันนะครับ นานี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ งานสุดท้ายแล้ว กลางคืนก็ต้องเกี่ยวนะครับ เพราะรถมาแล้วนะครับ วันนี้ลอยกระทงด้วยนะครับ แต่ก็ต้องเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเสร็จก็ใส่รถ6 ล้อไว้นะครับ เพราะเราเกี่ยวกลางคืน พรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไป ลงสีนะครับ หรือสหกรณ์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ YouTube ช่องพ่อใหญ่คมทุ่งกุลาป่าทามแม่น้ำมูลด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ